เจ๊เอ๋ เป็นยังไงบ้างวันนี้โชกุนวันนี้หนูเกรี้ยวกราดมากเลย ฮะเป็นยังไงครับ คุณหมอทำแผลให้ กลายเป็นมัมมี่เลย อืมกินแล้วก็ง่วงนอนวันนี้หนูเกรี้ยวกราดมากเลยหนูเครียดเหรอ เจ็บแผลไหมครับ อืมเจ็บแผลไหม อืมดูอะ มานอนอยู่ในกล่อง อืม ตรงเนี้ย เป็นยังไงบ้างเนี่ยกลายเป็นมัมมี่เหมือนแมวแขนหัก ยังไงบ้างครับโชกุน โชกุนครับ เป็นยังไงบ้าง เครียดเครียดมากไหมเจ็บไหมครับ อืม คุณหมอบอกว่าหนูปวดแผลเหรอ ฮะปวดแผลเหรอครับ ปวดแผลเหรอ อืม ปวดแผลเหรอ โชกุนปวดแผลครับ อืม นอนซะ ยังไงบ้างหืม ง่วงนอนนอนซะ หายไวๆ หืม แล้วหนูได้เกาไอ้นี่ยังอะ ฮะได้เกานี่ยัง เกายัง อยากเกาไหม เดี๋ยวรอขาหายก่อนเนาะ ให้ขาหายก่อนเนาะแล้วค่อยเกา ดีไหมครับ หืม เนี่ยจะหลุดอีกไหมเนี่ยหืมเมื่อวานก็หลุดไปทีนึงแหละ หืม นั่นเลย หืม เป็นยังไงบ้าง หืม ดีขึ้นหรือยัง หืม ดีขึ้นยัง หืม ดูสิ ดูขา อืม เยอะเลย วันนี้ งอแขนไม่ได้ งอแขนไม่ได้ พันแน่นวันนี้หลุด หลุดตั้งแต่ร้าน คุณหมอกลัวหลุด ไม่พอใจหางกระดิกกระดิกใหญ่เลยอืมไม่พอใจจับแขน โอ้หนูปวดขาแล้วหืมปวดใช่ไหม หืม ใช่ไหมเนี่ยปวดใช่ไหมครับขาปวดเหรอ หืม โชกุลหนูปวดขาเหรอครับ ฮะ ปวดไหม คุยกันเราหน่อยสิ คุยกันหน่อย หืม คุยกันหน่อยโชกุล หืมเมินเชียว